นี่เป็นวิถีชาวบ้านของชุมชนวัดมหาธาตุนะครับ หรือเรียกว่าบ้านใต้นะครับ เป็นการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เรียกว่ามองปก โดยจะใช้ตาข่ายปกไว้บริเวณผิวน้ำนะครับก็หาผักตบชวามาวางไว้นะครับ ให้ปลา alien species มาวางไข่ตรงนี้นะพอมันไล่กันไปไล่กันมา มันก็จะกระโดดขึ้นนะก็จะติดตาข่ายปลา alien species นะครับ ก็จะมีปลาไนปลานิลแล้วก็ปลาดุกนะครับ ตัวปลาดุกก็จะเป็นปลาดุกรัสเซียนะครับ ที่มีตัวขนาดใหญ่นะครับ ที่จะคอยกินไข่ของปลาอื่นนะครับ
เอาปลอดภัย
มองปกบ่เขาเอิ้น
ฮะ
มองปกบ่ครับอันนี้ เขาเอิ้นว่ามองหยังเลยครับ
มองปกแหล้ว
มันบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
สานเอาได
อ๋อนึกว่าซื้อมา
บ่บ่มีขายซื้อแต่ได้มาสานเอา
ตานี่ประมาณเท่าใดครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเซน
ว้าใหญ่เนาะ แถวหนองแสงเขาก็ไหลอยู่มองยี่สิบ ช่วง
เออ โอ้ของผมยังไรโหด
น้ำหลายๆ
ผมยังไรโหด ผมไรยี่สิบสี่เซน
อ๋อแสดงว่ามันใหญ่เนาะปลาใหญ่ขนาด
ขังไว้มันก็ มันเมื่อยแล้วมันจะตายว่าถ้าจะเด็กงามเว้ยฮะห่างกับบุเหียน
สภาพยังดีแสดงว่าเพิ่งเพิ่งเข้าตอนอันนี้เนาะ
เมื่อไข่ยังไงเอาหลุดอยู่
<laughs> ก็ยังไหลออกอยู่
นี่นี่ไข่นี่เต็มนี่ห้าหกตัว นี่
อ๋อไข่มัน เห็นจ้าๆเลยเนาะ
เออ
แสดงว่ากำลังกำลังผสมพันธุ์โดดขึ้นต้มเหมือนเนาะ
มัน ตัวผู้ก็มาอ้อมแหละ รู้เลยรู้เลยอยู่ในข้างในเอวเพื่อนอย่างเพื่อที่จะฉีดน้ำเชื้อใส่เวลาตัวนี้มันเบ่งไข่ออกจากตบ
อ๋อ แสดงว่าตัวผู้ก็มีโอกาสได้อีกเนาะมันก็สิวนมาหาตัวเมียเนาะ
ครับตัวผู้ส่วนหลายมันตัวน้อยตัวละสองโลโลกว่า
อ๋อ
บ่ได้จำเป็นต้องตัวใหญ่ซ้ำกันเลย
ตัวแม่ใหญ่กว่าเนาะ
ตัวแม่ใหญ่กว่า
ผมนึกว่าตัวผู้สิใหญ่กว่านึกว่าคือคือไก่นี่นะ
บ่ นะมันหัดเข้าคักคือเพียงนี้จักตัวได้สิทธิ์ กับภาษากันส่วนไปส่วนมาอยู่หมดคืนเด้เพิ่นต่ำแล้วเพิ่นก็ ลอยมาโดยธรรมชาติตัวผู้ก็คุ้มแหละนะอยากรีดไข่ดิจ้ะ เช้านี้ก็ทั้งใส่ผักตบเบ่ง ไข่ออกพร้อมเลยจ้า จ้าตัวผู้สีดน้ำเสื้อใส่จ้าจ้าคือกันในเวลาเดียวกัน
แสดงว่าต้องเข้าใจมันเนาะ มันถึงได้มันนะเนาะ
คันซั่นเฮาก็บ่จักวิธีเอามันแล้วเฮาฮู้เด้ธรรมชาติของมัน ซ้อมมาจักเท่าใดปีเด้บ่แม่นว่า คือจักเจ้านี่อยากได้เด้เอาเจ้าก็บ่จักวิธีเฮ็ดว่าสิได้ได้เอามัน
สารก็บ่เป็นเนาะ
อ่า
มันบ่มีขายเนาะ
อันนี้แห่เฮาก็บ่ต้องมานั่งจ่อให้มันง่วงให้มันเหงาให้มันหนาว บุคือจ้าผักตบไปเอาผักตบมาแต่ละมือรถตายเมื่อย เอาขึ้นสะพานบ้านน้อยมันจะธรรมดา
อ๋อนึกว่ามันไหลมา
บาโตมันเป็นบางปีนะครับปีนี้ผักตบตายได้ผักตบน้ำโขง ขนาดเลี้ยงไว้จนบานเพแล้วจนว่า เสือกันที่เข้าส้นได้แล้วป่านนี้มันยังตาย ผักตบห้วยเท่านั้นได้ที่เซียน มีแหว
ตกห้วยนี่แน่นอนเนาะมันบ่ตายเนาะมีไผไปกวนมันเนาะ
ครับ ได้ละ
อ่าตัวเพื่อสิได้
แล้ว โอ้